จารย์ออสอนตัดผม by เค ที โอ Academy วันนี้เรามาดูเทคนิคของวันครูเรามาดูเทคนิคของการทำเวอร์ชันในสไตล์สมัยใหม่นะครับใน เค ที โอ by Academy ครับอันดับแรกผมมีการวาง point แรก point แรกในจุดนี้ก็คือการลักษณะการตัดลักษณะของตอนก่อน ยกองศายกฉากยกลายยกแนวนะครับสี่สิบห้าองศา การไล่ผมการตัดผมในสไตล์นี้เราเรียกว่าการที่นะครับรีบเร่งหรือเร่งรีบนะครับนะ ในเวลาที่หมดครับครับเวลาเรายกแล้วก็เวลาเราตั้งฉากเวลาเราวางลายวางองศาวางแนววางลายนะครับเราเน้นถึงลักษณะของโครงสร้างเราเน้นถึง body เราเน้นถึงรูปทรงเราเน้นถึงแบบและลักษณะของทรงในสไตล์เลยนะครับ เค ที โอ by Academy เห็นไหมครับ point แรกจุดแรกลายแรกแล้วแนวแรกนะครับทรงผมก็จะมีความ soft มีความพลิ้วมีความสลวยและมีความสวยงามในตามลักษณะของทรงออกมาเราเน้นถึง body เราเน้นถึงโครงสร้างเราเน้นถึงสีละ เราเน้นถึงลายแล้วก็เน้นถึงแนวลักษณะของรูปทรงอย่าลืมนะครับนะโครงสร้างสรีระนะครับต้องมีส่วนโค้งเราเราตัดเราต้องเน้นถึงส่วนโค้งเราเน้นถึงลายแล้วก็เน้นถึงแนวลักษณะของทรงออกมาให้มองถึงความ smooth ให้มองถึงความสวยงามแล้วก็ให้มองถึงความพลิ้ว ตามลักษณะของทรงและรูปแบบออกมาครับเพื่อนๆและน้องๆครับที่รับชมอยู่นะครับวันนี้มองกล้องแล้วนะครับนะมีหลายคนบอกว่าอาจารย์เข้ากล้องหน่อยเร็วมองหน่อยเร็วนะครับ พอมองกล้องปั๊บลูกค้าบอกไม่มองผมเลย ผมไม่มองผมผมแบ่งหรือเปล่านะครับนะเออจริงก็ทำใจลำบากนะครับก็วันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเราเริ่มเริ่มตั้งแต่พอยแรกก็คือการวางจุดจุดในที่นี้ก็คือการวางลายวางแนวลักษณะของตอนก่อนมีการดึงนะครับมีการ layer มีการสไลด์มีการวางกรอบมีการวางลายวางแนวลักษณะทรงให้มีความ smooth ออกมาเห็นไหมครับพอเราตัดเสร็จแล้ว เราไล่ทรงออกมาแล้วนะครับผมก็จะดูลักษณะเขาเรียกว่าจากร้อยนะครับก็เหลือห้าสิบเพราะว่าห้าสิบในที่นี้ความหมายก็คือนะครับบางและเบาไปนะครับนะทำให้ body ทำให้รูปทรงทำให้สีละทำให้โครงสร้างทำให้ลายและทำให้แนวลักษณะของลูกค้าเนี่ยมีความเขาเรียกเพิ่มผิว นะครับตาม นะครับนะอ่ะเสร็จแล้วมาดูซีกหนึ่งเอาซีกนี้เลยนะครับนะอ่ากล้องจับมาเลยนะครับนะจิกเข้ามาเลยนะครับนะมาดูเทคนิคของการไล่ลักษณะของทรงเช่นเดียวนะครับนะฮะระวางกรอบวางลายวางแนวลักษณะตามโครงสร้าง ระวางลักษณะตามสีละ แล้วก็วางลักษณะของการรูปแบบ นะครับดึงองศาดึงฉาก ดึงลายดึงแนวแล้วก็จ้าง ฉากออกมานะครับให้เพื่อนๆให้น้องๆแล้วก็ช่างเสริมสวยนะครับได้ติดตามครับครับขอขอบคุณมากนะครับหลายๆคนนะครับที่เข้ารับชมอยู่นะครับนะฮะวันนี้นะครับวันครูนะครับครูดีใจนะครับที่เพื่อนๆน้องๆนะครับที่อวยพรให้กันนะครับนะครับแต่วันนี้ของฝากไม่มีนะครับไม่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้เป็นอะไรนะบลูเบอรี่เหรอ
มัลเบอรี่
บัมเบอรี่นะครับนะจากไหนครับ
เพชรบูรณ์
จากเพชรบูรณ์นะครับอ่าเราได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าวันครูเราไม่ได้อะไร
กำนันจนกำนัน
นะครับเราได้วันครูเป็นครูเราก็ได้แล้วครับนะเพชรบุรีนะครับจากเพชรบูรณ์นะครับนะแต่จริงๆใจจริงเล็กๆเราไม่ได้สั่งแบบนั้นนะครับแต่ก็ผิดสัญญานะครับ
ขออะไรคะสาว
บอกไม่ได้บอกออกทางช่องไม่ได้ครับมายกก็ครับยกองศายกฉากยกไล่ยกวางลายยกวางแนวนะครับให้มันมีความ smooth ให้มีความสวยงามแล้วครับให้มีความผิวและให้มีลายให้มีแนวตามโครงสร้างตามสรีระตามรูปแบบแล้วก็ตามจินตนาการนะครับให้เห็นทรงให้รูปลักษณ์ของตกมาเห็นไหมครับนะ ลายและรูปแบบนะครับจากที่บอกว่าผมเขาหนาๆ นะครับผมแน่นปึกๆออกมาเป็นไงบ้างครับ โอเคไหมหรือว่าสั้นอีกนิดนึงเดี๋ยวจะเก็บข้างๆทีนะโอเคนะครับพอเราได้ลายแนวลักษณะของความสั้นของรูปลักษณ์ของทรงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของท้ายทอย เราจะตัดท้ายทอยยังไงครับเราจะเน้นทรงยังไงเราจะออกแบบยังไงครับให้ทรง แล้วรูปแบบนะครับออกมาได้สวยงามครับเช่นเดียวกันนะครับผมมีการวางกรอบ ลักษณะของรางหูนะครับดึงแล้วก็ layer นะครับซ้อนขึ้นมานะครับโดยออกเกณฑ์ แล้วเอาลายแล้วก็แนวลักษณะของทรงออกมาให้เห็นนะครับหน้าการไล่ลักษณะนี้เราต้องการนะครับจะเน้นตามโครงสร้าง เราต้องการที่จะเน้นตาม body พัฒนาการที่เราเน้นตามสรีระนะครับของลูกค้าออกมาครับครับอย่าลืมนะครับอย่างที่บอกว่าผมลูกค้าเข้ามาค่อนข้างจะเป็นผมหนา เราจะซอยแล้วเราจะตัดยังไงนะครับให้ดูศีรษะเขา ทุยแล้วก็ แล้วก็เส้นผมเขาดูบางนะครับ อันนี้เราใช้เทคนิค เราใช้การทำงานนะครับ เราใช้เวอร์ชันนะครับ ในสไตล์นะครับของ เค ที โอ by the Academy ครับ ครับพอเสร็จแล้วนะครับนะยิงมาเลยนะครับนะ พอเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเช็คดูนะครับ ถ้าหูนี่เราเปิดหูหรือว่าปิดไว้นี่ครับ ครับเราเปิดนะครับนะซอยเปิดทีนึงเดี๋ยวเรามาไล่ทีนึงนะครับแล้วอันนี้คือคือสร้างก่อน วางลายแล้วก็วางแนวก่อนนะครับนะให้ทรงและรูปแบบออกมาให้ดู smooth ให้มามองถึงความสวยงามครับพอเสร็จแล้ว เรามาเชื่อมต่อเชื่อมต่อในที่นี้ก็คือหลังหูหรือตัวคอเคลียร์นะครับ ตัวการเชื่อมการต่อการไล่ความยาวความไล่ความผิวความไล่ความ smooth ความไล่ความกลมกลืนนะครับให้มองถึงความสวยงามเสร็จแล้ว เรามาดูอีกที่หนึ่ง นะครับ หรือมาดูอีกโซนหนึ่งนะครับของด้านหลังนะครับ เราดึงองศาเรายกฉาก เราวางลายแล้วก็วางแนวนะครับโดยการเลยครับโดยตาม body โดยตามรูปลักษณ์ของทรงโดยการมองตัว U เป็น arrow นะครับเป็นตัว V หรือ V shape นะครับเพื่อสร้างองศาสร้างฉากสร้างลายนะครับให้ดูสีและให้ดูโครงสร้างให้ดูความทุยนะครับให้มองถึงความ smooth ให้มองถึงความสวยงามครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคอันนี้ก็คือเป็นการทำงานอันนี้ก็คือสไตล์แล้วนะครับครับ คิว ที โอ ไอ Academy ครับพอเสร็จแล้วนะครับเราก็เห็นแล้วนะครับเห็นลายเห็นแนวและเห็นกรอบลักษณะของทรงออกมาได้ตามที่เราวางรูปแบบแล้วนะครับครับเพื่อนๆและน้องๆนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดรูปหัวใจนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานเป็นความรู้นะครับโอกาสหน้านะครับ มีการแจ้งเตือนนะครับท่านจะได้รับรู้เทคนิคของการตัดผมท่านจะได้รู้เทคนิคของการทำงาน ท่านจะได้เรียนรู้เทคนิคของเวอร์ชันในสไตล์ใหม่ๆของเรานะครับ เค ที โอ Academy ที่เราเผยแพร่ที่เราแชร์และที่เราแบ่งปันและที่เรานะครับซึ่งกันและกันในในสไตล์แล้วนะครับ เค ที โอ Academy เห็นไหมครับรูปลักษณ์ของทรง ออกมาผิวมาสวยเลยอ่ะเรามาดูเช็คกันครับก่อนจะเช็คผมก่อนจะเช็คทรงก่อนจะวางลายและการจะวางแนว เราจะทำยังไงนะครับทรงที่เราเช็ค ให้มีความ smooth ให้มีความสวยงามก็เราจะวางลายวางแนวนะครับให้ทรงนะครับได้ตามที่เราจินตนาการหรือได้ตามที่เราเทคนิคของการทำงานของเราครับ ครับเสร็จแล้วผมมาว่า point point ในที่นี้ก็คือ point จุดของศูนย์กลางนะครับของการที่เราวางหวีแล้วก็การให้น้ำหนักของสองข้างเท่ากันอย่าลืมนะครับโครงสร้างก็เป็นส่วนโค้งเราไม่ควรตัดลักษณะของเป็นเส้นตรงเราควรจะต้องเน้นในเส้นโค้งเพื่อให้ลักษณะลายและแนวของลักษณะของส่วนโค้งมีนะครับตาม body ตามทรง และตามรูปแบบ และตามที่เราจินตนาการนะครับตรงนี้ก็คือเทคนิค ตรงนี้ก็คือการทำงานครับตรงนี้ก็คือสไตล์แล้วนะครับ เค ที โอ บาร์คาร์มีครับ เราศึกษาเราเรียนรู้เราพัฒนา แล้วเราก็ไขว่คว้าแล้วเราก็หาเทคนิค แล้วเราก็เอาการทำงานในสไตล์เวอร์ชันต่างๆของเรานะครับมา apply มาดัดแปลงนะครับ เพื่อนะครับเพื่อหาแนวทางและเทคนิคสไตล์ใหม่ๆนะครับ สร้างในสไตล์เรานะครับถ้าพอเสร็จแล้วนะครับ เรามีการเช็คหรือยกองศายกฉากยกลายยกแนวนะครับของส่วนหลังขึ้น เพื่อให้ได้ลายได้องศาได้ฉากได้แนวนะครับนี้ก็คือเป็นการ ที่เราวางองค์ประกอบของ body ให้มันมีความ smooth ให้มีความกลมกลืน และให้มีการลักษณะการตามลายตามแนวของทรงตามโครงสร้างตามรูปแบบที่เราวางไว้นะครับพอเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับตามจุด เกิดในที่นี้ก็คือการวางของ การวางลายลักษณะของจอนออกมาให้มันแน่ให้มีความ smooth แล้วก็ให้มีความกลมกลืนกันออกมาครับอันนี้ก็คือเป็นฉากอันนี้ก็คือการเป็นฉาก อันนี้ก็คือการวางลายอันนี้ก็คือวางแนวอันนี้ก็คือการวางรูปลักษณ์ของทรง ออกมาให้มีความ smooth ให้มีความสวยงามตามโครงสร้างและตามรูปแบบตามที่เราจินตนาการนะครับครับตรงนี้เราเอาความรู้ ครับตรงนี้เราเทคนิคการทำงาน ครับตรงนี้เราความรู้ในสไตล์การตัดผมในเวอร์ชันที่เขาเรียกว่า layer หรือการไล่ลักษณะของทรงหรือการดึงการโน้มการไล่ลักษณะทรงออกมาให้มีความ smooth ให้มีความสวยงาม ให้มีความพลิ้ว นะครับตัด body ตามโครงสร้างตามจินตนาการที่เรา ไขว่คว้าและไขว่หาออกมานะครับครับพอเราได้จอเสร็จแล้ว อย่าลืมนะครับเรามาต่อช่วงช่วงนี้ที่นี้ก็คือช่วงหลังหูหรือช่วงของจอ การตั้งหลังหูก็คือการสร้างพัฒนาลายของ body แนวลักษณะของทรง ให้ออกมาลักษณะให้มันมีความ smooth ให้มีความกลมกลืนกันแล้วก็ให้มีลักษณะแนวทรงตามที่เรา จินตนาการนะครับนะครับอย่าลืมนะครับกรอบรูปลักษณ์ของทรงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับการตัดลักษณะนี้เราควรจะลองคำนึงถึงสรีระแล้วก็ใบหน้านะครับแล้วก็รูปร่างนะครับเป็นองค์ประกอบนะครับพอเราได้ได้ได้แนวลักษณะของกรอบของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรานะครับมาเช็คดูอีกส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับนะ ผมจะวางลายวางแนวลักษณะของด้าน รองจอนก่อน ครับการดึงองศา การวางฉากนะครับเอากล้องจิกเข้ามาเลยนะครับนะไล่เข้ามาให้เห็นเลยนะครับนะการตัดลักษณะนี้เพื่อลักษณะของปลายผม แล้วไล่ลักษณะของทรงออกมาให้มีความ smooth ให้มีความสวยงามแล้วก็ให้มีความกลมกลืนกันนะครับพอเสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับฮะพอยแต่ละพอยจุดเราจุด ลายแต่ละลายที่เราวางไว้แนวแต่ละแนวนะครับ มันต้องมีตัวเชื่อม ตัวเชื่อมในที่นี้ความหมายของผมก็คือการต่อส่วนของส่วนหน้า แล้วลายของส่วนหลังนะครับ ให้มีความ smooth ให้มีความกลมกลืนกัน แล้วให้มีความสวยงามตามจินตนาการที่เราออกแบบ แล้วเราก็ดีไซน์นะครับ ครับแค่นี้ก็เป็นว่าทรงผม แล้วรูปแบบนะครับการทำงานสไตล์เวอร์ชันของเรานะครับ เค ที โอ Academy เราเสริมสร้าง เราพัฒนาแล้วเราก็ไฟฟ้าเราก็ฝันหาเราก็เอาเทคนิคของการทำงานในเวอร์ชันของเรานะครับนะ ออกทรง สมัยใหม่ เอาอดีตการ มาผสมมาประยุกต์นะครับเอาเวอร์ชันในการทำงานรูปแบบในสไตล์ของเรานะครับ ครับพอเสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บแล้วเราก็มาเล็มนะครับส่วนโค้ง ส่วนต่อนะครับ ของลักษณะของทรงให้มองถึงความ smooth ให้มองถึงความสวยงาม ครับ มาไล่ลักษณะของปลายหูหรือหลังหูด้านบน ครับให้มีส่วนโค้งออกมาครับเสร็จแล้ว เราก็มาเก็บของด้านข้าง ครับเสร็จแล้วเราก็มาไล่ของส่วนของส่วน ด้านจร ครับเสร็จแล้ว เราก็มาเก็บความบางหรือกรอบ ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเหลา ส่วนของส่วนหน้านะครับ ให้มีความกลมกลืนออกมา ครับเสร็จแล้วเราก็มาเช็ค มาทิมมาเล็มนะครับบางส่วนที่มันยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่ครับแค่นี้ก็เป็นว่า เราได้กรอบได้ลายได้แนว แล้วก็ได้รักของทรง ตามที่เราจินตนาการนะครับฮ่าเสร็จแล้วนะครับส่งผมเก๋ๆ ส่งผมเท่ๆ ส่งผมสวยงามนะครับ นะครับเราก็ใช้เทคนิคของการทำงานเราก็ใช้เวอร์ชั่น ของการศึกษาเราก็ใช้เวอร์ชั่นในการเรียนรู้ผสมผสานนะครับ ครับ แล้วเราก็มาเก็บข้างหนึ่ง ครับให้มีความ smooth ให้มีความกลมกลืนกันนะครับนะ แล้วก็เก็บลักษณะของด้านหลังหู และให้มีความกลมกลืนกันครับแค่นี้ก็เป็นอันว่า เทคนิคของการตัด เทคนิคของการไล่ผม เทคนิคของการซอย เทคนิคการทำงานในสไตล์แล้วนะครับ ที ที โอ ปารามีครับเป็นยังไงครับขนาดนี้สั้นไปไหมยาวไปไหม หรือว่าโอเคแล้ว ครับนะ หรือก็ข้างอีกหน่อย
คุ้มคุ้ม
นะ
หน่อยก็ได้ข้างหน่อยก็ได้
ข้างอีกนิดนึง
อืม
ขอข้างอีกนิดนะครับนะฮะ
ทุกวัน ไม่รู้นะที่อื่นทุกวัน เปิดใหม่ๆแรกๆอ่ะมีทุกวันพอมาหลัง อยู่ที่สาขาเนอะ
คุ้มคุ้มโอ้โหนิดนึง
ครับนะ เห็นไหมครับนะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับนะ จากความสวยที่เลิศที่ไรนะครับเลยกลายเป็นความหล่อออกมาแล้วนะครับนะ ตัดยังไงนะครับให้ดูสาวหล่อ
ไปเดินยังไงล่ะโลกโลกเป็นไรล่ะคะ
อืม
เราเป็นอะไร
ครับแล้วเราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของการไดร์และการจัดทรงนะครับว่า เราจะตัดทรงยังไงนะครับแล้วเราควรจะต้องไดร์ยังไงนะครับในลักษณะของเคสนี้ในการลักษณะของทรงอย่างนี้นะครับนะ มาดูเทคนิคของการจัดเซตมาดูเทคนิคของการจัดทรง มาดูเทคนิคของการดรายนะครับ โอเคไหมครับนะ โอเคไหมครับนะ มันยาวไปไหมหรือว่าโอเคแล้ว นะ ให้มันอย่างนี้เพราะว่ามันก็โอเคอยู่เพราะว่าแต่ถ้ามันสั้นไปก็
นะ แล้วเป็นไง
ไปดูเราหันไปดูเอง จอยไปไปดูเอง
อืมซ้าย
จอนจอนได้แล้วมั้งเนาะมันไม่บางหรอก
อืมใช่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 เดี๋ยวมันจะจะหลอกกันไป
อ๋อเดี๋ยวมันจะรออ่ะ
ใช่ อืมอืมแต่ว่าตอนนี้เราจะไม่เน้นถึงหนักสั้นมากนะ
อืม
สมัยก่อนเราเน้นสั้นมากใช่ไหมทุกอย่างเราก็ต้องสั้นไปหมด
อืมใช่ใช่ อย่างนี้ก็
อันนี้ก็คือให้มันได้ได้ทรง
วันที่เราไปหมอไม่ใช่วันพุธเหรอ
เออก็โอเค
ใช่ไหม มาดู มองลงไป
มองลงไปนะคะ
อ๋อมันอยู่ที่สาม
ครับเราเช็ควางลายวางแนวลักษณะของกรอบ
เขาเปลี่ยน
ขึ้นมาอีกทีนะครับให้ทรงและ body ที่เราตัดนะครับ
เปลี่ยนเขาบอกว่าแมลงวัน
ให้มีความ
อ่า
smooth ให้มีความกลมกลืนแล้วก็ให้มีความสวยงามครับเพื่อนๆครับนะครับ วันนี้นะครับก็เราขอขอบคุณเพื่อนๆมากน้องๆเราหลาย ๆ ท่านครับที่ยังรับชมอยู่นะครับนะ หลายๆคนบอกว่านะครับนะความสุขในวันนี้ก็คือการได้กราบได้ไหว้ได้คุณครูนะครับแล้วก็ได้เขาเรียกว่าได้ชื่นชมแล้วก็ชมความกับคุณครูนะครับ หลายๆคนนะครับก็ ให้พลานามัยที่แข็งแรงนะครับหลายๆคนก็บอกว่าให้เฮงๆรวยๆหลายๆคนก็บอกว่านะครับให้ทำอะไรก็สมความปรารถนานะครับทุกอย่างที่น้องแล้วก็เพื่อนแล้วก็ช่างเสริมสวยทุกท่านอวยพรมานะครับพรอันนี้ขอให้จงกลับไปกับเพื่อนๆกับน้องๆกับช่างเสริมสวยทุกท่านนะครับที่ท่านนะครับมีจิตใจที่เมตตาแล้วก็เอื้ออารีแล้วก็พึ่งพาซึ่งกันและกันนะครับขอให้ชีวิตของท่านมีความสุขความเจริญนะครับขอให้ครอบครัวของท่านพบผ่านในสิ่งที่ดีนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีพลามัยที่แข็งแรงสามารถจะยืนหยัดและสู้ต่อไปได้นะครับ ผมในนามของอาจารย์อ๊อดสมจิตอินทภักดีนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับคนที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วกดรูปหัวใจนะครับเป็นวิทยาทานเป็นความรู้เพื่อเผยแพร่ เพื่อแชร์และแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับและอีกตัวที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับผมมีช่อง TikTok นะครับเพียงท่านผมก็ไปช่อง TikTok ไปเพิ่มเพิ่มไปสนุกไปศึกษาด้วยกันนะครับและอย่าลืมนะครับหลายๆคนที่เข้ามาแล้วอาจยังตามไม่ทันนะครับผมมีทำช่องอาจารย์ใหญ่สอนตัดผมกำเนิดซาลอนนะครับท่านสามารถคลิกถ้าสามารถจะ replay เข้าไปกลับไปก่อนขอเทคนิคการทำงานของสไตล์ของเรานะครับในเวอร์ชันออสเตรเลียของนี่มาเผยแพร่มาแชร์มาแบ่งปันลักษณะเหมือนกันผมมีสาขาสองครับอาจารย์โอ้โอ้แห่คลิปนะครับ ในเกษมสี่นะครับเคทีโอคาร์มีสามารถเข้าไปเรียนรู้สามารถเข้าไปเรียนตัดผมชายในสไตล์อาจารย์โอเคทีโอคาร์มีสาขาสองครับพบกันตอนห้าครับวันนี้ก็ใช้คำว่าขอบคุณวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ยังติดตามแล้วก็ยังพัฒนาตรงนี้อยู่ครับ ครับสุดท้ายเราจะจบงานด้วยตัว Hair Tech นะครับนะ เป็นตัว Hair Tech สามารถจะจัดเซตจัดทรงได้ทั้งหมดผมหญิงผมชายนะครับ แล้วก็เป็นตัวไฮเทคนะครับ Hair Tech นะครับอะโวคาโดทรีทเมนต์เคราตินนะครับเป็น hair mask สำหรับผมเสีย ผมแห้งผมแตกปลาย หรือผมที่ลักษณะที่โดนเคมีมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการดูแลการปกป้องนะครับ โดยเฉพาะนะครับตัว Hair Tech นะครับอย่าลืมนะครับท่านสนใจก็แอดมินหรือแจกเข้ามานะครับท่านก็สามารถหาซื้อจัดจ้านลักษณะ ไฮเทคได้ตามที่ท่านต้องการนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของการเช็ดการจัดทรงหรือ นะครับเป็นตัวที่เม้นดูแลลักษณะของเส้นผมครับ วันนี้นะครับ ผมในนามของออสสมจิตจิตภักดีหรือครูออสนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ยังรักและยังติดตามกันอยู่นะครับ ผมและทีมงาน ที ดี โอ Academy นะครับ ก็จะกล่าวคำว่านะครับขอบคุณและ thank you นะครับนะครับวันนี้นะครับนะ อย่าลืมนะครับนะ ของขวัญนั้นยิ่งใหญ่นะครับ ก็คือน้ำใจความตอบรับ การศึกษาและการเรียนรู้ของทุกๆท่านนะครับ ที่นำเสนอมานะครับ และคำอวยพรของทุกท่านนะครับ ที่ให้คุณครูมีสุขภาพแข็งแรงและคุณครูมีปรมัยที่ดี แล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ แล้วก็ทำมาค้าขึ้นนะครับขอให้พรนั้น จงกลับไปหาเพื่อนๆ จงกลับไปหาน้องๆ แล้วก็จงกลับไปหาท่านคนสวยทุกท่านให้พบปรมัยที่แข็งแรงและสิ่งที่ดีนะครับ เราจะยืนหยัดและเราจะสู้กันไปแล้วเราจะไปนำลักษณะเดียวกันนะครับในสไตล์เรานะครับ โอเคทีโอบายคารามีวันนี้นะครับ ผม แล้วก็น้องสาวคนสวยนะครับนะไอ้เป็นน้องสาวคนหล่อดิวันนี้หล่อแล้วนะครับแต่พบกันช็อตหน้านะโอกาสถ้ามาอีกนะ ก็จะมาเป็นแบบนะ มาเป็นนอสอแบบหรือจะเป็นนายแบบดีเนี่ย นะบรรยากาศไม่ถูกเลยนะ ก็เอาความรู้เอาความสนุกสนานเอามาเผยแผ่แล้วก็มาแชร์แล้วก็มาแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้นะครับผม และนะครับนางแบบก็จะขับคำว่าสวัสดีบ๊ายบาย อันนี้ คนเข้ามาเยอะ
เยอะไหม
ครับก็ เบตตี้ and Saturday กำลังชมนะครับขอบพระคุณมากเลยครับนะ น้องนุชชานะครับน้องนุชชิชานะครับนะโจรคุณนะครับความรักรับชมขอบคุณมากครับ คุณไลลานะครับโอ้โหยกมือให้สามนิ้วเลยนะครับ ขอบพระคุณเลยนะครับโอ้โหนี่ นี่นี่นี่คือแฟนเก่านะครับคุณพงเพชรโพเงินนะครับ อดีตนะครับอดีตอดีตโอ้โหอันนี้หล่อมากเลยนะครับนะลูกชายของป๋าลงนะครับนะ อาจารย์ณรงค์โพเงินนะครับเจ้าของแอนโทนีแฮร์หรือศูนย์ ศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์สอบ Examiner คุณวุฒิวิชาชีพนะครับนะวันนี้เข้ามารับชมกันนะครับโอ้โหมากมายบ่ายกองเลยครับอันนี้เป็นร้อยเป็นพันคนเลยครับขอขอบคุณนะครับพันคนที่เสนอชื่อและรายชื่อเข้ามานะครับผมจะไม่ลืมสิ่งที่ดีๆครับเพื่อนๆน้องๆและทุกท่านนะครับได้ให้ในวันนี้นะครับเป็นวันครูครับเป็นพลังเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่ท่านนะครับยังโบกมือโบกไม้นะครับ say say hello กันนะครับนะอย่าลืมนะครับความรู้ที่เราแบ่งปันความรู้ที่เราแชร์ความรู้ที่ให้กันนะครับไม่มากก็น้อยนะครับคงเป็นประโยชน์นะครับเราหวังว่านะครับสิ่งที่เราให้สิ่งละอันพันละน้อยสักวันหนึ่งนะครับ ก็ต้องนะครับเอาความรู้อันนี้มาแบ่งปันและต่อไปข้างหน้า ท่านอาจจะนะครับมีโอกาสและมีโอกาสแสดงท่านก็เอาตรงนี้ไปแบ่งปันแล้วก็ไปแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆ ให้กับน้องๆแล้วก็ให้ช่างเสริมสวยแล้วก็ให้เพื่อนเสริมสวยทุกกันนะครับได้เรียนรู้ได้ตามได้ตามวิถีของครูนะครับทุกท่านที่ดำเนินการมานะครับครูเป็นผู้ให้ครูเป็นผู้สอนครูเป็นผู้แบ่งปัน และเป็นครูพี่ทุกอย่างในในดวงใจนะครับนะนะครับอย่าลืมนะครับความผิดพลาดของครูอาจจะทำบ้าง บางครั้งสุภาพวาจาอาจจะไม่ได้พออันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่สุดท้ายนะครับสิ่งที่ดีงามที่สุดทุกคนหรือครูทุกท่าน ก็หวังให้ดีนะครับให้ลูกศิษย์เป็นคนดีทำมาค้าขึ้นอยู่เย็นเป็นสุขและมีพลามัยที่แข็งแรง และมีครอบครัวที่สุขนะครับวันนี้ผมออสสมจิตดิษฐภักดีนะครับนะ เบตตี้ and Saturday นะครับกำลังรับชมสวัสดีครับ โอ้ bye bye เลย <laughs> โบกมือโบกมือโบกมือครับ bye bye ครับเห็นไหมครับนางแบบนะครับจากออกมานี่สาวสวยเลยครับนะ พอตัดออกไปนี่หล่อกลับมาเลย <laughs> เขาบอกว่าโอกาสที่จะตัดเนี่ยมันมีเวลาน้อย พอก็ต้องเดินทางไปต่างจังหวัด นะครับก็ขอตัดที่มันสั้นหน่อยการตัดสั้นนะเข้ามาหาผมเนี่ยถือว่าโชคดี เพราะผมเป็นคนมือหนักเป็นคนตัดผมสั้นนะครับนะ โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมอยู่ครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเราพบกันอีกช็อตนึงนะครับนะเราความรู้เราความเสนอเราความรู้ที่แบ่งปันในสไตล์เรานะครับ เค ที โอ by the Academy นะครับพบกันเช่นเคยนะครับ เค ที โอ by the Academy bye bye ครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวพบช็อตสองนะครับสวัสดีครับ